อาการก็คือบวมที่หน้าที่เท้า
ค่ะ
แล้วหมอให้การรักษายังไงบ้างครับตอนนั้น
ก็ทีแรกก็ให้ทานสเตียรอยด์วันละ12เม็ด
สเตียรอยด์วันละ12เม็ด โอ้โหแสดงว่าถือว่าขั้นอาการรุนแรงไหมครับ
ก็โปรตีนรั่วมากเลยค่ะ
รั่วมากอือฮึพอทานยาแล้วมันเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็เริ่มชักลดน้อยเล็กหน่อยแต่ก็พอเดือนต่อไปก็เพิ่มขึ้นอีกค่ะ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็มาตรวจพบว่าเป็น SLE
เป็น SLE
ค่ะ
ก็คือเรื่องของความปกติทางเลือด
ค่ะ
นะครับแล้วก็เห็นบอกว่าจะต้องมีการให้คีโมเลย
ค่ะให้คีโมเข็มแรกเลยค่ะ
นี่ให้คีโมมาแล้ว
ให้มา6เดือนให้มาแล้ว6เข็มแล้วตอนนี้ก็3เดือนต่อ1เข็ม
ครับ เหลือ3เดือนต่อ1เข็ม
ค่ะ
นะครับตอนนั้นเนี่ยเพื่อให้การรักษาคุณหมอบอกไหมครับว่ามีโอกาสจะหายหรือไม่หายหรือยังไง
ก็คุณหมอบอกว่าประมาณ2ปีอะ
ครับ
2ปีรักษาถึงจะหายอะ
ต้องใช้เวลา2ปีถึงจะหาย
ค่ะ
แล้วเราได้ไปหาวิธีรักษาอย่างอื่นด้วยควบคู่กันไหมฮะ
ก็ไปตรวจหลายโรงพยาบาลค่ะ
ครับ
ก็ที่ไหนดีก็ไป <laughs> ก็ใหม่ๆก็ทานอาหารเสริมของประเทศสหรัฐอเมริกา
ครับ ก็ ครับก็ยังมีทานอาหารเสริม
ก็ ค่ะ ก็
น่าจะเป็นตัวที่อาจารย์พิเชษพูดถึงแน่เลย
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
ไม่ทราบเหมือนกันนะครับก็คือ รับประทานอาหารเสริมอย่างอื่นด้วยแล้วดีขึ้นไหมฮะ
ค่ะ ก็รู้สึกว่ามีแรงแต่แบบว่าช่วงนั้นแบบเดินไม่ได้เลยอะ
อย่างเท้าบวมเดินไม่ได้อยู่
เป็นขาไม่มีแรงอะ
ขาไม่มีแรง
ค่ะ
อือฮะ
เป็นขาไม่มีแรงแบบขยับตัวไม่ได้ต้องใช้คนประคอง
ไม่มีเรี่ยวมีแรง
ค่ะ แล้วก็ใช้ไม้เท้าพอดี
อืม
คุณไอซ์มาที่บ้านค่ะก็เลย
ครับอือฮึ
แนะนำให้ทานมังคุดค่ะ
ครับ
ก็ทานน้ำมังคุดประมาณ1อาทิตย์ก็รู้สึกว่า เนื้อที่ว่าเหลวๆก็เป็นแบบ มี
กระชับขึ้นมีกล้ามเนื้อขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อือฮึ
ก็หลังจากนั้นก็ทานมาประมาณ1โหลอ่ะ
ครับ
ก็ อาจารย์ก็เลยแนะนำให้ทานแคปซูล
อืม
ก็รู้สึกว่าตอนนี้ก็เริ่มปล่อยไม้เท้าเดินได้ตัวเองอ่ะ
อือฮึ
เดินเดินแบบลุกนั่งนี่ได้ตัวเองจนทุกวันนี้ค่ะ
ใช้ชีวิตได้ปกติ
ค่ะ
นะครับและการผลของการคีโมยังต้องไปให้
ก็ให้ค่ะตอนนี้ค่ะต้องทำ
ยังต้องทำอยู่ นะครับ
ก็ผมก็ยังร่วงนิดหน่อยค่ะ
ทุกวันนี้บิมยังไงครับปริมาณในการบิม
เช้า2เย็น2 ค่ะ
เช้า 2เย็น2
ค่ะ
ผลที่ให้กับร่างกายก็คือสามารถเดินได้
ค่ะ
มีเรี่ยวมีแรงขึ้น
ค่ะทำงานได้แบบทอผ้าได้
ครับอาชีพทำอะไรนะครับ
ทอผ้า
ทอผ้า ผลของบิมไปทำอะไรปฏิกิริยาในร่างกายครับอาจารย์อภัยครับ
เดี๋ยวขอคุยเรื่อง SLE ก่อนนะคะ
ครับ
จริงๆ SLE เนี่ยเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกัน มากกว่าปกติ โดยเฉพาะระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยไม่สามารถที่จะ บอกได้ว่า อะไรคือของตัวเองอะไรไม่ใช่ของตัวเอง SLE นี่สามารถเกิดขึ้นได้กับอวัยวะภายในได้หลายอย่างแต่ที่เราพบบ่อยก็คือไต
ครับ ครับ
นะฮะอย่างพุ่มพวงนี่ก็เกิดจากไตนะฮะ
เป็นโรคเลือด
ไม่ใช่โรคเลือดฮะโรคเกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกัน
ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นทำความเข้าใจว่าเป็นโรคเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกัน
ค่ะ ค่ะ คือระบบภูมิคุ้มกันไม่สามารถดีเทคหรือบอกได้ว่านี่คือชิ้นส่วนของฉันนะ
ครับ
นี่คืออวัยวะของฉันนะ อันนี้ไม่ใช่โดยปกติระบบภูมิคุ้มกันนี่จะเป็นตัวแยกใช่ไหมฮะ
ครับ
ว่าอะไรคือของตัวเองอะไรไม่ใช่ของตัวเอง
ครับ
เช่นเราได้รับเชื้อเข้าไปเนี่ยร่างกายมันแยกได้นี่คือสิ่งแปลกปลอม
ก็จะผลักออกไป
มันก็จะจัดการทันทีทำลายทันที
ครับ ครับ
ทีนี้พอนานถ้าระบบภูมิคุ้มกันเปลี่ยนแปลงไปหรือบกพร่องไปหรือผิดไปจากปกติเหมือนโรค SLE เนี่ยมันบอกไม่ได้ว่า ชิ้นส่วนตัวนี้คือของฉันนะฉันต้องไม่ทำลายถูกไหมฮะ
ครับ
พอมันจำไม่ได้อย่างนี้มันก็สร้าง ตัวภูมิคุ้มกันเนี่ยขึ้นไปทำลายอวัยวะนั้น
อือฮึ
ฮะ ทีนี้บิมไปทำยังไง
ครับ
ก็ถ้าเรารู้ว่านี่คือเกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันใช่ไหมฮะ บิมก็ไปทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยเข้าสู่สภาวะ สมดุล
สมดุล
เมื่อมันเข้าสู่สภาวะสมดุลมันก็ไม่ไปทำลาย
ครับ
อวัยวะของตัวเองถูกไหมฮะ มันก็จะต่อไปมันก็จะค่อยๆจดจำได้ว่านี่คืออวัยวะของฉันนะฉันต้องไม่สร้างภูมิคุ้มกันขึ้นไปทำลาย
ครับ อืมเพราะฉะนั้นบิมเนี่ยวันนี้เข้าไปปรับสมดุล
นะฮะ ค่ะ
ค่ะ
นะครับบิมมานานแค่ไหนแล้วครับตอนนี้
ตั้งแต่พฤษภาหลายเดือนแล้วค่ะ
ตั้งแต่พฤษภานะครับก็ประมาณ5เดือนแล้วต้องบิมไปอีกนานเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
ครับ
ในบรรยากาศอย่างนี้ในสภาพการแบบนี้
ครับก่อนที่ผมจะตอบคำถามตรงนั้นไอ้ตอนที่ยังต้องใช้ไม้เท้าช่วยพยุงตัวเดิน
ค่ะ
แล้วมาใช้แคปซูล นานเท่าไหร่ครับถึงจะปล่อยไม้เท้าไม่ต้องใช้ไม้เท้าเลย
ก็ ประมาณ2 เดือนค่ะ
2 เดือน
2 เดือน
ค่ะ
วันละ
สองเช้าสองเย็นสอง
2 เช้า2เย็น2
ค่ะ
โอเคครับทีนี้เมื่อกี้คำถามคุณต้น
คือจะต้องบิมอีกนานแค่ไหนครับอาจารย์ครับ จาก
คือ SLE เนี่ยคงไม่หายนะครับต้องเป็นข่าวร้าย
สภาพการ ครับ
ค่ะ
แต่ผมคิดว่าคงจะคุ้นเคยแล้วล่ะรู้แล้วล่ะว่ามันไม่หายนะแล้วก็จะรุนแรงขึ้นโดยเฉพาะช่วงจะมีประจำเดือน
ค่ะ ค่ะมันก็
นะฮะ
คือคุณหมอไม่ให้มีแบบให้คุมกำเนิดไปเลย
ไม่ให้มี ครับครับ
ให้ฉีดยา
คุณต้นไม่ต้องห่วงคุณต้นไม่ทำหน้ากังวลผู้ชายนี่จะเป็นน้อยกว่า
โอ้ไม่ใช่ครับเป็นห่วงว่าโรคมันไม่หาย
ผู้หญิงเป็นมากกว่าผู้ชาย8 เท่า
<laughs> ครับ
เพราะนั้นจะไม่มีโรคสุรพล มีแต่โรคพุ่มพวงดวงจันทร์ <laughs> มัน
<laughs> โอ้คุณโลกคุณผู้ชายก็โล่งอกไปนิดหนึ่งนะฮะ
ก็เป็น
อืม
น้อยกว่า
ครับ
ทีนี้ก็คงจะต้องปรับภูมิคุ้มกันทีนี้ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแคปซูลที่ใช้อยู่ตอนนี้ใช้วันละ4แคปซูล
ค่ะ ค่ะ
ก็ลองลดลงไปเหลือ3 4แคปซูลนี้ใช้2เวลาใช่ไหมครับเช้าเย็นใช่ไหมครับลองเปลี่ยนเป็นเช้ากลางวันเย็นวันละ1แคปซูลนะครับแล้วก็ลดลงไปเหลือเช้า
ค่ะ
เช้าและก่อนนอน
ค่ะ
นะครับแต่ผมที่บอกว่าลดเนี่ยก็เพื่อบอกว่าจะได้ไม่เปลืองเงิน
ครับ
ไม่ได้บอกว่ามันจะอันตรายนะครับ
ครับ
กินเข้าไปเถอะตัวนี้ไม่มีโอกาสที่ทำให้เกิดอันตรายเลยถ้าหากว่าเรามีตังก็กินเข้าไปเพื่อสุขภาพอย่างอื่นๆด้วยนะครับก็ใช้ไปเรื่อยๆครับใช้ไปเรื่อยๆเพื่อให้อยู่ถึง100
อืม
ปีอย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดี
ครับ
ค่ะ
ดีไหมฮะ
แต่ก็ยังใจชื้นนะฮะว่าอย่างน้อยก็มีทางออกที่ทำให้รู้สึกร่างกายแข็งแรงขึ้น
ค่ะ ค่ะก็
ถึงแม้ว่าโรคจะไม่หายไปก็ตาม
ค่ะคือตอนนี้ก็หยุดสเตียรอยด์แล้วค่ะ
อ๋อหยุดสเตียรอยด์แล้วด้วยโอ้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นไหมครับ
ก็ทำงานบ้านได้แล้ว
อืมเห็นไหมอยู่กับโรคเหล่านี้ก็อยู่ได้
ค่ะ
นะครับขอให้เรารู้ทางออกที่จะใช้ชีวิต
คือการหยุด สเตียรอยด์ได้เนี่ยผมว่าเป็นพรสวรรค์นะ คือถ้าหากคือเป็นอะไรอ่ะเป็นของขวัญอันประเสริฐอ่ะ
ครับ
นะอาจารย์อำไพนี่จะรู้เรื่องมากเลยไอ้สเตียรอยด์นี่อันตรายขนาดไหน
ที่หยุดสเตียรอยด์นี่เพราะหมอให้คีโมหรือเปล่า
ก็ตอนแรกก็คู่กันเลยค่ะ
แรกเขาจะให้คู่กันเพราะว่าต้องการที่จะกดระบบภูมิคุ้มกันให้มันหยุดชะงัดก่อนนะฮะ
ครับ
ค่ะ
แต่ทีนี้หมอบอกจะต้องคีโมอีกกี่ครั้งครับ
3 เดือนประมาณ6 เข็มค่ะ
ประมาณ6 เข็ม
หกเข็ม
ค่ะ
ค่ะอันนี้หมอก็อาจที่หมอบอกว่าอาจจะหายใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อันนี้เป็นไปได้นะฮะอาจจะมีโอกาสหายเพราะว่า พวก lupus erythematosus หรือ LE เนี่ยนะฮะบางอย่างมันหายได้แต่ตัวนี้เป็น
ครับ
S คือไม่ทราบว่าเป็น SLE หรือเปล่าถ้า SLE มัน systemic lupus erythematosus นั่นก็คือเป็น
ทั้งระบบ
ทั่วร่างกายเป็นทั้งทุกระบบในร่างกาย
ครับ
ซึ่งถ้าให้คีโมแล้วสามารถที่จะไปควบคุมการทำงานของ B เซลล์ได้นะคะเซลล์ที่สร้างภูมิคุ้มกันเนี่ย
ครับ
แล้วก็ทาน บิมเพื่อให้เกิดภาวะสมดุลของระบบภูมิคุ้มกันก็เข้าใจว่าน่าจะมีโอกาสหายได้นะ
โอ้ขนลุกเลยนะฮะตื่นเต้นตื่นเต้นนะ
อยาก
ว่าคนเราคนหนึ่งเนี่ยถ้ามันมีโรคที่ไม่อยากจะเกิดแล้วมันอยู่กับตัวแล้ววันนี้อาจารย์บอกว่าถ้ามันไม่ใช่อย่างที่ว่าจากการวินิจฉัยแล้วมันจะหายได้
ค่ะ
ยินดีด้วยยินดีด้วย